เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเล็กคือคือวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาพาทัวร์ดาว ในเกม Omini X กันนะครับผมไป ดาวสุดท้ายก็ไม่เชิงสุดท้ายหรอกครับผมแต่ว่า นะก็เป็นดาวที่เป็นดาวไฮไลท์นะสำหรับ เกม Omnitrix เอ้ยเกม Omini X นะครับจิบหายโดนลิขสิทธิ์เนี่ยแปลงร่างเป็น Jet Ray เลยแปลงร่างเป็น Ultimate Jet Ray Ultimate Jet Ray นะครับ เราก็บินไปเลยปุ๊บนี่ก็ให้เพื่อนๆบินมาทางแม่น้ำนี่นะ ดาวนี้ก็จะเป็นดาวบ้านเกิดของแอสมัสหรือว่าดาวเผ่าพันธุ์ของ Grey Matter นะครับผม เป็นดาวที่รวมศูนย์รวมแห่งจักรวาลก็ไม่ใช่หรอกเป็นดาวที่เป็นต้นกำเนิดของออมิทริกนะหรือว่าผู้สร้างออมิทริกนั่นเองนะครับ เป็นดาวของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่มีมันสมองที่ฉลาดที่สุดนะครับผม อ่า ดาวนี้เลยนะดาวเขียวดาว เขียวแบบเขียวกระจี นี่นะครับผมแบบสัญลักษณ์ก็เป็นแบบนี้เลย Omnitrix Omnitrix อ่า นะครับ ก็ตรงนี้นะเห็นเขาบอกว่าจุดเกิดของกุญแจก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมกุญแจ Alien X ถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้ก็แนะนำว่าให้รีเซิร์ฟ V หาได้เลยนะครับเพราะว่ามีคนดูผมมาบอกแล้วว่า สามารถรีเซิร์ฟ V หากุญแจ Alien X ได้นะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าบั๊กผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับเอ่อ ใครที่แบบว่าบั๊กห้องร้อยแล้วไม่เจอไม่เจอไม่เจอไอ้นี่นะชิ้นส่วนนะ ผมไม่เข้าใจความรู้สึกนั้นจริงๆเพราะว่าผมเจอเนาะ พอแบบพอทำเสร็จแล้ว เราที่แบบทำแล้วมันเสร็จอะมันไม่เจอไงว่าไอ้ปัญหาที่แบบว่าท่านผู้ชมอื่นคนอื่นที่เขาเจอกันว่ามันบั๊กแล้วมันไม่มีมันไม่เจอเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรนะฮะ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะ ก็ต้องขอโทษนะผมพอดีอันนี้ผมไม่มีคำตอบจริงๆก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ต้องขอโทษที อ่าก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นดันเลนเอาไว้ เอาไว้เอ่อเอาไว้เอ่อเปลี่ยนเป็น Ultimatrix นะครับต้องเลเวลห้าร้อยด้วยนะใช่ ก็เป็นซูเปอร์เขาเรียกว่าอะไรนะซูเปอร์ Omnitrix นะครับเออล่าขั้นซูเปอร์เลยนะ แล้วก็มารีวิวดาวกัน อืมนี่ก็เป็นเมือง เมืองในกาแวนนะครับผมนี่สวยจัด มี secret shortcut อะไรไหม นะฮะ แล้วก็บินวนไปโอ้ยสวยอยู่นะดาวก็ ใหญ่ประมาณนึงนะครับ อืมก็ถือว่าใหญ่เลยแหละ เมืองนะฮะ นี่จุดนี้ตัวนี้เหมือนผมเคยเห็นใน ในไหนสักสัก ก็ในการ์ตูนแหละมันจะเห็นในไหนล่ะเออมันจะเคยเห็นในไหนได้อีกนี่ออกสัญลักษณ์ออมิทิกนะฮะ ก็เป็นดาวศูนย์รวมแห่งความฉลาดเฉลียว ก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่ไข่นะครับผมอ่าเกี่ยวอะไรกันวะนะ นี่ก็เป็นประมาณเท่านี้นะฮะ สำหรับดาวกาแวน ก็ ดาวต่อไปน่าจะเป็นโลกนะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ผมรีวิวดาว The Cube ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ส่วนสำหรับดาวกาแวนก็มีประมาณเท่านี้ นะฮะ ก็เป็นคลิปสอนมาดาวกาแวนไปด้วยสำหรับคนใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะ แล้วก็เป็นคลิปขอโทษนะครับผมสำหรับคอมเมนต์ที่ใครว่าเจอบั๊กใน Alien X แล้วแบบห้องร้อยแล้วมันไม่เจอชิ้นส่วนนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆ พอดีแบบว่าพอดีดูคลิปต่างชาติแล้วมันก็ไม่เจอนะ เจอแต่พอทำได้ปุ๊บมันเขาก็หายหนีกันหมดแล้ว ผมก็เหมือนเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เอาแล้วเพื่อนๆก็ลองมารีเซิร์ฟหาดูนะครับผมกุญแจ Alien X เผื่อจะเจอโชคดีเจอกันนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ คลิปต่อไปจะคลิปอะไรไปเจอกันจ้ามั่ว